ญใจชาวหนุ่มไอ้ไม่ใช่นะผู้สอนคือชาวเกย์ว่ะแต่ผู้สอนคือชาวเกย์ว่ะขวัญใจหนุ่มๆทั้งประเทศอยู่กับเราแล้วค่ะน้อง Yaya ค่ะ
ใช่นางเอกในฝันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ใส่ชุดของอะไรมาครับวันนี้
วันนี้ใส่ Dior ค่ะ
โอ
ว้าวชุด Dior ค่ะ
้ ไม่ธรรมดานะฮะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นแบบวินเทจวินเทจหน่อย
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
แล้ววันนี้ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมยังเอ่ยเล่นอินสตาแกรมปะคะ
เล่นค่ะ
at อะไรคะ at Urassaya ใช่ไหม
รัสเซียเอสค่ะ
อ่า
ใช่แล้ววันนี้ถ่ายรูปลงหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ แต่เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายในงาน
ซ้อมไหมว่าถ้าเกิดว่าได้รางวัลแล้วจะทำหน้ายังไง
<laughs>
ปกติแล้วน้องประกาศแต่น้อง Yaya รับรางวัลเยอะแล้วคุณผู้ชมน้อง Yaya คงชินแล้วล่ะเนาะ
ก็ไม่ชินนะคะ หนูก็ตื่นเต้นทุกครั้งเหมือนเดิม
เรานี้มี speech ที่ต้องพูดยังไงแบบถ้ามันต้องขึ้นจริงๆ
ได้เตรียมตัวไหม
ใช่
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมยังไม่ได้คาด
ก็
มันคิดอย่าคิดสดคิด
หวัง
ยัง
สด
ก็จะแบบเหมือนปกติค่ะที่แบบขอบคุณทีมงานขอบคุณกำลังใจ แต่วันนี้หนูว่าหนูไม่ได้แล้วค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเราเป็นกำลังใจน้อง
โอเคค่ะ
Yaya กันดีกว่า
ค่ะ